สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนนะคะ ร่วมกับสมาคมแผ่นวงจรพิมพ์ไทย และสมาคมแผ่นวงจรพิมพ์ฮ่องกง ประกาศยุทธศาสตร์ยกระดับอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูงของประเทศไทย ผ่านเวทีแสดงสินค้าและบริการวงจรอิเล็กทรอนิกส์แห่งเอเชีย หรือ Thailand Electronic Circuit Asia THECA สองพันยี่สิบห้า โดยมีเป้าหมายนะคะผลักดันไทยให้เป็นศูนย์กลางของห่วงโซ่อุปทาน ด้าน PCB และ Semiconductor แห่งภูมิภาคเอเชีย พร้อมประสานหน่วยงานภาครัฐนะคะสถาบันวิจัย และภาคอุตสาหกรรมดำเนินงานร่วมกันอย่างเป็นระบบ โดยงาน THECA สองพันยี่สิบห้า นะคะมีกำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง สิงหาคมนี้ ณ อาคาร อี เอช เก้าสิบเก้าถึงหนึ่งร้อย นะคะศูนย์นิทรรศการและการประชุม BITEC Bangna บนพื้นที่การจัดแสดงนะคะกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ตารางเมตร รวบรวมผู้ประกอบการจากทั้ง สาม กลุ่มหลักนะคะในห่วงโซ่อุปทานของอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ทั้งต้นน้ำนะคะกลางน้ำและปลายน้ำไว้ครบถ้วนในเวทีเดียว พร้อมปูทางสู่การเป็นฐานการผลิตนะคะด้านเทคโนโลยีขั้นสูงของภูมิภาคเอเชียอีกด้วยนั่นเองค่ะ
เอ่อ THECA สองพันยี่สิบห้า ก็เป็นการจัดงาน THECA รอบที่สองนะครับ จากรอบแรกที่ปีที่แล้วเราทำแล้วก็ประสบความสำเร็จมากนะครับ ปีนี้เราขยายฮอลล์เป็นสองฮอลล์นะครับ เป็นฮอลล์เก้าสิบเก้า และฮอลล์หนึ่งร้อยนะครับณศูนย์แสดงสินค้าไบเทคนะครับแห่งประเทศไทย ผมว่าปีนี้เราจะต่อจากปีที่แล้วนะครับในการพัฒนางานแสดงสินค้า ปีที่แล้วเราจะโฟกัสไปทางด้านแสดงสินค้ามากกว่าอย่างอื่น แต่ปีนี้เราโฟกัสไปที่ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าไม่ว่าจะเป็น business matching หรือว่าแม้แต่การสัมมนาเองก็ตาม การสัมมนารอบนี้เนี่ยมีมากกว่า ยี่สิบ หัวข้อ แล้วก็เป็นสัมมนาเกี่ยวกับ อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ที่ advance ขึ้นไปนะครับ ไม่ว่าจะเกี่ยวกับ packaging semiconductor หรือ ไอ ซี package นะครับ ปีนี้ผมว่าครบทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าถ้าจะเป็นนักลงทุน หรือผู้ที่อยู่ในอุตสาหกรรมเอง นักศึกษาหรือคนที่สนใจ โอกาสในการลงทุนของ industry นี้ ผมว่าเป็นงานที่ครบทุกอย่างที่สามารถ มาดูได้นะครับ แล้วก็ให้ประโยชน์กับทุกคนครับผม จริงๆแล้ว partner ของ THECA เนี่ยที่สำคัญก็คือ BOI นะครับ BOI เนี่ยช่วยเราในหลาย ๆ เรื่อง ไม่ว่าจะการที่สามารถติดต่อกับ ผู้ผลิตชั้นนำต่างประเทศนะฮะอย่างที่ผมเรียนมีผู้ผู้ผลิตชั้นนำเนี่ยจากต่างประเทศมากกว่า สิบเอ็ด ประเทศทั่วโลกนะครับมาในงานนะครับ แล้วก็ แม้แต่ วงจรแผ่นพิมพ์นะครับฮ่องกงนะครับ เอช เค พี ซี เอ นะครับซึ่งก็เชิญ ลูกค้าและก็ผู้ผลิตของทั้งจีนและฮ่องกงกับไต้หวัน มาที่เมืองไทยด้วยนะครับผมว่า partner หลักๆเราก็จะเป็น เอช เค พี ซี เอ BOI นะครับแล้วก็ สมาคม แผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ทั่วโลกครับผม ครับผมผมเชื่อว่า Ecosystem เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับที่จะทำให้ อุตสาหกรรม PCB ของบ้านเราเนี่ยเติบโตอย่างยั่งยืนนะครับการที่เรามี ไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบตั้งแต่ต้นน้ำในราคาที่ถูกผลิตในเมืองไทย diversify มาจาก เมืองจีนนะครับซึ่งเป็น strategy ที่ China plus one อยู่แล้วนะครับถ้าเรามีวัตถุดิบเองในราคาถูกสามารถผลิตได้ในราคาถูกและส่งออกไปได้ผมว่ามันจะทำให้ธุรกิจ PCB หรือ Advanced Electronics บ้านเราเนี่ยสามารถเจริญเติบโตได้อย่างยั่งยืนครับผมความคาดหวังหลายๆอย่างนะครับคือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อการทำ business matching นะครับปีนี้เราก็มองว่าน่าจะมีการทำดีลมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ดีลนะครับแล้วก็ เป็นตัวเงินมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะครับ จริงๆในหลายๆมุมเราก็มีความคาดหวังต่างๆกันไปนะครับเราหวังว่าจะมีผู้ เยี่ยมชม นิทรรศการนะครับงาน THECA เนี่ย มากกว่าปีที่แล้วมากกว่าสอง สองเท่านะครับมี การทำ สัมมนานะครับแล้วก็มีคนได้ความรู้จากการทำงาน สัมมนารอบนี้นะครับทำให้ประเทศไทยเนี่ยหนึ่งคือมีห่วงโซ่อุปทานนะครับที่ดีขึ้นนะครับชัก ชักชวนคนนะครับนักลงทุนต่างประเทศ ให้เข้ามาลงทุนในประเทศไทยเนี่ยได้มากขึ้นอีกนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยสำหรับผู้ที่ มองเห็นนะครับโอกาสของธุรกิจนี้ผมก็อยากให้ลองเข้ามาในงานนะครับแล้วก็หวังว่าทุกคนไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาอาจารย์หรือนักลงทุนเองก็ตามเนี่ยจะได้สิ่งที่ตัวเองเนี่ยต้องการจากงานนี้ครับ เออจริงๆผมมองว่า ภาษีทรัมป์ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับประเทศไทยเนี่ยเอ่อผมมองเป็นมุมกลางๆนะครับคือสามารถแข่งขันกับ คู่แข่งเราได้นะครับแต่ไม่ได้ไม่ได้ต่ำกว่าคู่แข่ง มากมากมายนะครับอย่างเช่น เวียดนามหรือว่าไต้หวันเองก็อยู่ประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าอาจจะไม่ใช่ตัวดึงดูดแต่ก็ไม่ใช่ ผลลัพธ์ในแง่ลบนะครับเป็นเป็นเป็นกลางๆที่อาจจะไม่ได้ไม่ได้ช่วยดึงดูดให้นักลงทุนมาเมืองไทยหรือไม่ได้ไล่นักลงทุนไปลงทุนที่ต่างประเทศครับผมเราถึงต้องมาเริ่มพัฒนานะครับห่วงโซ่อุปทานในเมืองไทยให้มากขึ้นนะครับเพื่อให้ cost ของบ้านเราเนี่ยต่ำกว่า cost ของประเทศอื่นเนื่องจากอย่างที่อย่างที่พูดไปแล้วนะครับภาษีทรัมป์เนี่ยไม่ได้เป็นแง่บวกนะครับผมว่าเป็นเป็นแต่ก็ไม่ได้เป็นแง่ลบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเราต้องพยายาม develop ห่วงโซ่อุปทานของประเทศไทยเนี่ยเกี่ยวกับ Advanced Electronics เนี่ยให้มากขึ้นเพื่อจะทำให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่ มีต้นทุนในการผลิตเนี่ยต่ำ และก็มีคุณภาพแรงงานเนี่ยสูงนะครับทำให้ประเทศไทยสามารถแข่งขันกับ ทั่วทั้งภูมิภาคได้ครับผมครับผม งาน THECA สองพันยี่สิบห้า นะครับวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง สิงหาคมนะครับ Hall บี เอช เก้าสิบเก้าถึงหนึ่งร้อย นะครับณศูนย์แสดงสินค้าไบเทคกรุงเทพนะครับผมอยากให้ลองมานะครับผมว่าในทุกๆภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นนักศึกษานักธุรกิจหรือนักลงทุนนะครับหรือคน ที่เกี่ยวกับ อิเล็กทรอนิกส์เองก็ตามผมว่าทุกคนจะได้อะไรกลับไปไม่มากก็น้อยครับ
และสำหรับผู้ที่สนใจนะคะสามารถลงทะเบียนเข้าชมงานล่วงหน้านะคะได้ที่เว็บไซต์ของทางการจัดงานได้เลยนะคะ